กองแช่งหลังหักกันไปแถวเลยนะครับ โดยเฉพาะสาย short ครับ หลังเทสลาเนี่ยขึ้น all time high อีกแล้วนะครับ เพราะว่าโจไบเดนครับ ประกาศว่าใช้ EV เนี่ยทั่วอเมริกาเลยนะครับ จะเป็นไงผมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live นะครับที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับ วันนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงหุ้นยอดฮิตของใครหลายคนนั่นคือ Tesla นั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดนะครับหุ้น Tesla เนี่ยรถไฟฟ้าขวัญใจใครหลาย ๆ คนเนี่ยครับก็ทำ all time high ใหม่อีกแล้วนะครับ ขึ้นแต่เกือบถึง เก้าร้อย เหรียญเนี่ยนะครับ โดยที่ตัว พี อี ratio เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ครับ พูดเห็นภาพชัดเจนนี่ขึ้นว่าตอนนี้ Tesla เนี่ยต้องทำเงินนะครับสร้างรายได้เนี่ยอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีกว่าจะคืนทุนกว่าจะคุ้มทุนในราคาเท่านี้นะครับ ก็เรียกว่า พูดถึง valuation แล้วกันนะเรื่องของพื้นฐานเนี่ยมันก็แพงเกินไปครับคงไม่มีใครอยากจะซื้อบริษัทที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีคืนทุนใช่ไหมครับ ซึ่งการที่ราคาเทสลาพุ่งขนาดนี้ทำให้นักลงทุนสายพื้นฐานเนี่ยที่ดู valuation บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องปรับฐานมันต้อง correlation กลับขึ้นมาเท่าเดิม หรือว่าควรจะเป็นนะครับนั้นเนี่ยก็มีการแทงหรือว่าเดิมพันว่าหุ้นเทสลาเนี่ยจะร่วงหนักเลยครับนักลงทุนคนหนึ่งที่โด่งดังนี่นะครับแล้วก็ทำการ short หุ้นเทสลานั่นคือดรเบอร์รี่นี่เองนะครับก็เป็น ทุนชื่อดังนะเซเลบนะครับจากหนังชื่อเรื่อง Big Short นะครับซึ่งเขาเนี่ยได้บอกว่าเทสลาเนี่ยทำการมันเกิดความ bubble ไปแล้วนะครับแล้วก็แพงเกินจริงครับเอาจริงซึ่งจากตัวเลขเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่า พี อี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันก็แพงกว่าที่เขาว่าจริงๆครับแต่เขาบอกเลยว่ามันจะ collapse นะครับซึ่งเขาเองก็ short เอาไว้ด้วยครับซึ่งการที่หุ้นเทสลาเนี่ยนะครับได้เติบโตขึ้นสูงขึ้นสูงเนี่ยก็มีนักลงทุนหลายคนมาแซวดรเบอร์รี่ว่าอ้าวยัง short อยู่เปล่าเจ็บปวดไหมครับแซวเล่นนะฮะดรเบอร์รี่ก็ไม่ยั่นนะก็บอกเลยว่าเออก็มีความสุขไปเถอะนะแต่ที่มันขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เขา short อยู่ครับแล้วเขา short เพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งต้องยอมรับหุ้นเทสลาเนี่ยครับโตวันโตคืนทำ all time high ใหม่เป็นว่าเล่นนะครับแล้วเติบโตเนี่ยหลายเด้งเลยนะครับตั้งแต่ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าโตเป็นหลักสิบเด้งเลยครับแต่ยิ่งโตเท่าไหร่ดรเบอร์รี่เองก็ short เพิ่มขึ้นไปเท่านั้นนะครับก็เห็นว่าความเสี่ยงเนี่ยเริ่มพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆและมาวันนี้ครับมีข่าวดีล่าสุดนะครับจากการมาของนายโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐประกาศเลยว่าจะหนุน อี วี car ครับจะเรียกว่าเปรียบดังสายฟ้าฟาดก็ว่าได้นะครับเพราะไบเดนบอกว่ารถของรัฐบาลทุกคันต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับและต้องผลิตในอเมริกาเท่านั้นครับก็รถยนต์ไฟฟ้าผลิตในอเมริกาแล้วก็คงคิดถึงรถไฟฟ้าค่ายไหนไม่ออกเลยนอกจากเทสลาถูกไหมครับเพราะไบเดนเนี่ยก็มีนโยบายชื่อว่า Buy America หรือว่าใช้ของอเมริกันนั่นเองนะครับการที่ออกมาประกาศวันนี้หุ้นเทสลาก็พุ่ง all time high ไปเลยครับซึ่งการที่หุ้นเทสลา all time high แบบนี้นะครับหลายคนก็เริ่มจะเป็นห่วงดรเบอร์รี่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็เรียกว่ายิ่ง all time high เท่าไหร่หน้าของดรเบอร์รี่เนี่ยยิ่งผุดขึ้นมาทันทีเลยนะครับซึ่งถ้าความจริงแล้วเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้นครับการที่ short หุ้นเทสลาเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่ short ไว้นะครับ หนึ่งในนั้นที่ short หุ้น Tesla แล้วก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ นั่นคือสตีฟ อีสแมนนะครับ คนนี้ก็เป็นกูรูนักลงทุนชื่อดังเหมือนกันนะครับ เพราะคนนี้เนี่ยก็อยู่ในหนังเรื่อง Big Short เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าขอบอกว่าขอลาก่อนแล้วนะครับ Tesla ตัวละครในหนังเรื่อง Big Short ของเขาเนี่ยครับนั่นคือมาร์คบอมนั่นเองเนาะคือเป็นตัวแทนของสตีฟนะครับจากชีวิตจริงนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยได้ short หุ้น Tesla ในปี สองพันสิบแปด ครับ ซึ่งตอนปี สองพันสิบแปด นะครับหุ้น Tesla อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ปลายๆเองครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เกือบจะ เก้าร้อย แล้วนะครับ ก็เรียกว่า สิบ เด้งไปเลยครับ สิบ สิบห้า เด้งมั้งฮะ หากผู้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ คุณสตีฟ อีสแมนเนี่ยนะครับ ก็มองว่าหุ้น Tesla เนี่ยก็เขาเรียกว่า over value เลยกันเนาะหรือราคามันแพงเกินจริงไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด เหรียญต่อหุ้นแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ยเกือบ เก้าร้อย เนี่ยนะครับ ดังนั้นหากมดราคาที่แพงมันคงแพงครับ แต่ทำไมเขาถึงเลิกล้มเลิกหรือว่ายอมแพ้การ short หุ้น Tesla ครับเขาเนี่ยได้เลิก short หุ้น Tesla ไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าสู้ไม่ไหวครับ ราคาเนี่ยพุ่งสูงเกินครับ แล้วเขาก็ได้แนวคิดอันใหม่มาตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ จริงอยู่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาเคย short ถูกไหมตลาดเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยได้ในตอนปี สองพันแปด แล้วก็กลายเป็นกูรูชื่อดังในยุคนั้นเลยนะครับ แต่มาวันนี้เนี่ยมันคิดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับหนึ่งเลยนั่นคืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์หรือน้อยมากแล้วครับสองคือเงินเนี่ยที่ล้นประเทศล้นโลกตอนนี้เนี่ยมันถูกพิมพ์ออกมามากมาย ดังนั้นหากมองจริงๆเนี่ยเฮ้ยต้นทุนการกู้เงินก็ถูกมากสองคือเงินที่มันพลั่งพลูเนี่ยเหมือนเป็นเงินที่ค่อนข้างหรือว่าเกือบจะฟรีเลยครับอีกอันนึงเนี่ยธีมของโลกเนี่ยนะครับมันเป็นธีมเรื่องของ อี วี เนาะการที่นายโจไบเดนมาหรือว่าคนกำลังพุ่งทะยานเข้าสู่ อี วี นั้นธีมเนี้ยหลายคนครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยมาแน่นอนแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ประโยชน์เนาะพอเป็นแบบนี้เงินทุนหลั่งไหลหรือว่านักลงทุนก็มีความเชื่อมั่นว่าอ๋ออาจจะซื้อแพงหน่อยนะวันนี้ แต่เฮ้ยมันยังดีขึ้นแล้วมันเป็นอนาคตไปต่อได้แน่นอนครับทำให้เงินมันหลั่งไหล เงินก็ราคาถูกถูกไหมฮะคนก็เชื่อมั่นครับคนจะผลักดันทำให้ต่อให้มันเออราคาเนี่ย over value มากแค่ไหนเนี่ยแต่มันจะไปต่อได้ไกลมากเลยครับซึ่งการ short เนี่ยนะครับหรือการเดิมพันในขาลงเนี่ยนะครับหมายความว่าถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยถ้ามันลงนะเราจะกำไรเห็นภาพไหมฮะเพราะว่าเรายืมของแพงมาขายแล้วก็ซื้อของถูกคืนเขาแต่ถ้ามันกลับกันนะครับถ้าเราขายตอนถูกแล้วมันซื้อกลับไปตอนแพงเราก็จะขาดทุนดังนั้นพอเราขาย short เอาไว้เนี่ยนะครับแล้วราคามันขึ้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 นเนี่ยเราต้องไปตามซื้อกับราคาแพงครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับอย่างเช่นเทสลาที่โตเป็นสิบเท่าอย่างเงี้ยครับโอ้โหถ้าเรา short เอาไว้ในช่วงสองพันสิบแปดเนี่ยป่านนี้คุณขาดทุนเป็นสิบเด้งเหมือนกันนะครับเหมือนกับคุณขายตอนหกสิบแปดแล้วก็ไปซื้อคืนตอนแปดร้อยมาครับอย่างนี้มันก็เจ๊งกับเจ๊งเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งจากกระแสเงินท่วมโลกเนี่ยหรือดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยที่เป็น short นะครับขา short คือเก็งกำไรในดักเด็กเอ่อเนี่ยเวลามันลงเนี่ยนะครับถูกเขย่าถูกขยี้เละเทะเลยฮะจากตัวเลขจะเห็นภาพตอนนี้เนี่ยนะครับคน short เนี่ยมีปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ตัวเห็นตัวขีดพวกนี้ไหมครับมีปริมาณที่สูงขึ้นในตามคำโปรยนะคำไทยต้องเขียนว่า haters gonna hate นะครับคนเกลียดก็เกลียดอยู่อย่างนั้นแหละเกลียดเพิ่มขึ้นก็ short เพิ่มขึ้นครับแต่กลับกันครับหุ้นเนี่ยกลับสูงขึ้นสูงขึ้นครับคนเราเห็นภาพมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่า short คืออะไรนะครับ short ก็คือการยืมหุ้นมาขายก่อนนะครับเช่นวันนี้เนี่ยหุ้นราคาหนึ่งร้อยบาทคุณคิดว่าอนาคตเนี่ยหุ้นหนึ่งร้อยบาทจะเหลือสักห้าสิบหรือว่าจะลงไปอย่างเงี้ยครับคุณก็เลยยืมหุ้นชาวบ้านมาขายที่ราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เก็บเงินไว้หนึ่งร้อยเห็นภาพไหมครับแต่พอหุ้นมันลงไปห้าสิบบาทเนี่ยคุณก็ไปซื้อหุ้นห้าสิบบาทคืนเขาแล้วก็ได้ส่วนต่างห้าสิบบาทดังนั้นเนี่ยหมายความว่าวันนี้ครับถ้าเราเนี่ยคิดว่าหุ้นราคาจะร่วงเราก็จะทำการขาย short นะครับขาย short แล้วก็ไปซื้อตอนถูกๆกลับมาแทนครับหลายคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับการกำไรขาลงในช่วงที่คิดว่ามันเกิดการ bubble หรือว่า correlation เนี่ยทำงานแบบโอ้โหต้องทำงานนั่นสักวันหนึ่งครับแต่ทางกลับกันครับการ short เนี่ยก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะสูงกว่าลงทุนแบบทั่วไปนะครับซึ่งก็มีเคสที่แบบว่าขา short เนี่ยต้องกลืนน้ำลายหลังแอ่นหลังหักกันมามากมายครับก็มี study case เป็นหุ้นตัวหนึ่งนั่นชื่อว่า GameStop นั่นเองนะครับที่มีนักลงทุนหลายคนเนี่ยมองว่าเป็นธุรกิจ sunset เนาะใครจะมาเล่นเกมแล้วก็เล่น iPad กันหมดแล้วก็ทำการขายหุ้นขาย short เอาไว้หนักหน่วงเลยครับคือมีเพดานว่าถ้าเท่านี้เนี่ยถูกเทขายกันเน่ระนาดเลยครับแต่วันนึงเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ออนไลน์บางอย่างครับที่ทำให้หุ้นตัวนี้เนี่ยเกิดฮอตเกิดฮิตขึ้นมาทันทีเลยครับมีคนเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อครับแต่พอซื้อปุ๊บเนี่ยจนราคามันขึ้นสูงไปทำให้บรรดาขา short เนี่ยต่างเจ็บตัวหนักเลยฮะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ขา short เนี่ยครับต้องทำการ cut loss นะครับหรือว่าไล่ซื้อคืนในราคาที่แพงขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าไม่ไล่ซื้อคืนเนี่ยราคามันจะยิ่งพุ่งไปมากกว่านี้อีกครับแต่พอราคามันยิ่งพุ่งไปเนี่ยนะครับคนก็ยิ่งทำไมฮะคนก็ยิ่งซื้ออีกเพราะว่าเหมือนแบบเรากำลังเก็งกำไรหุ้นที่กำลังวิ่งนะครับโอ้โหยิ่งขึ้นยิ่งซื้อยิ่งซื้อก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็ยิ่งซื้อเนี่ยราคาก็เลยพุ่งแรงครับโดยราคาหุ้นตัวนี้เติบโตกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่นานเลยครับเพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับพอเป็นคนเก็งกำไรในขาลงเยอะเนี่ยนะครับก็คือขายยืมมาขายเยอะๆเนี่ยนะครับพอเวลาที่หุ้นมันขึ้นเนี่ยคนก็ต้อง cut loss ถูกไหมก็ต้องไปไล่ซื้อตอนมันแพงๆเพราะว่ากลัวมันจะแพงกว่านี้ไงครับสมมติเราขายที่ราคาหนึ่งร้อยเดี๋ยวมันขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบเฮ้ยขาดทุนไปครึ่งแล้วเว้ยขึ้นไปสองร้อยเฮ้ยขาดทุนอีกแล้วเว้ยคนต้องไปไล่ซื้อราคาข้างบนถึงแม้ว่าจะไม่อยากได้เลยแต่ว่ามันต้องซื้อทุกกรณีเพื่อมันมา cut loss หรือมาคืนหุ้นเขาอะครับแต่พอเป็นงี้ปุ๊บเนี่ยเวลาหุ้นขึ้นมันก็มีคนหลายพวกนะครับอย่างเช่นคนที่แบบว่าเอ้าราคาหุ้นขึ้นก็ไปด้วยไปด้วยเหมือนกับเก็งกำไรเหมือนเทสลาเหมือนบิตคอยอะไรพวกนี้ครับอีกคนนึงก็คือคนที่ short เอาไว้คิดว่ามันแพงเกินไปแล้วแต่พอราคาขึ้นปุ๊บเออก็ขอซื้อด้วยไล่ซื้อทุกกรณีพอมีแรงซื้อเนี่ยตั้งแต่แบบคนที่ขายเนี่ยกลับมาซื้อเพื่อเอามาคืนเนี่ยแล้วคนที่ชอบอยู่เนี่ยซื้อเข้าเนี่ยมันก็เลยเกิดความ bullish แบบโตกระฉูดเลยครับ ซึ่งการนี้อาจจะเกิดขึ้นใน Tesla ก็ได้ Bitcoin ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าก็มีการขาย short เช่นเดียวกันนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คน short มากที่สุดครั้งหนึ่งเลยของบริษัทเนี่ยก็ไม่รู้ว่าที่จะจบอย่างไรนะครับก็สรุปคลิปนี้ก่อนว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะ คืออย่างแรกเลยนะครับ การมาของ อี วี Car เนี่ยนะครับมันดันหุ้น Tesla ให้เติบโต ถึงแม้จะแพงอยู่แล้วยังจะแพงได้อีกนะฮะ แต่หุ้น Tesla เนี่ยด้วยพื้นฐานเนี่ยครับมันก็มีความ over value หรือแพงเกินจริงไปเยอะครับ พี อี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยเอาอะไรคิดก็รู้ว่ามันมันแพงเกินไปนะครับทำให้นักลงทุนสายพื้นฐานเนี่ยเก็งว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงนะมันต้องปรับฐานมันต้องกลับมาสู่ความเป็นจริงสินะครับแต่พอหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นยอดฮิตหุ้นยอดนิยมที่เป็นหุ้นมหาชนของคนทั่วโลกเนี่ยครับต่างหลงไหลหลงรักเนี่ยบางครั้งเขาซื้อเนี่ยด้วยความเชื่อมั่นในเทสลาด้วยความเชื่อมั่นในอีลอนเนี่ยนะครับนั้นราคาแพงเท่าไหร่เนี่ยอาจจะแพงได้ต่อนะบวกกับมันเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เป็นธีมเป็นเทรนด์ของโลกในอนาคตนะครับทำให้คนก็ยังเชื่อมั่นว่าแหมซื้อแพงไปเถอะเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ถูกนะครับประกอบกับโจไบเดนเข้ามาเนี่ยพอมันเป็นธีมของโลกอนาคตเนี่ยนะครับทางนโยบายรัฐบาลเนี่ยก็ยังจะผลักดันขึ้นด้วยทำให้มีแรงบวกข่าวดีเสริมขึ้นเสริมขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับข่าวดีต่อเนื่องไม่พอนะครับเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็เงินที่ฟูสะพรั่งด้วยหมายความว่าเงินเนี่ยมีราคาต้นทุนที่ต่ำลงนะครับข่าวดีก็มาคนก็เชื่อมั่นมันก็ยิ่งเสริมให้หุ้นที่แพงอยู่เนี่ยแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับถึงแม้ว่าจะ เออคนหลายคนก็เชื่อนะว่ามันแพงอะแต่ว่ามันแพงได้ต่อคนก็เลยเกิดความมั่นใจยิ่งซื้อเข้าไปใหญ่ครับและจากกำลังซื้อธรรมดาไม่พอนะยังมีคนที่เป็นสาย short ด้วยนะครับซึ่งมีคน short หุ้นเทสลาอะไรอย่างเงี้ยไว้เยอะมากๆเป็นประวัติการณ์ครั้งหนึ่งเลยนะครับเนื่องด้วยอย่างที่บอกครับพื้นฐานมันแพงไปแต่เมื่อเขา short เอาไว้เนี่ยนะครับแล้วราคามันยิ่งพุ่งเนี่ยการที่เขาจะต้องเอาเงินเอาหุ้นมาคืนเนี่ยก็ต้องไปไล่ซื้อหุ้นถูกไหมครับพอไล่ซื้อปุ๊บมันก็ยิ่งผลักดันราคามันโตขึ้นโตขึ้นไปอีกครับแล้วถามว่าราคาเนี่ยมันจะลงเมื่อไหร่สำหรับผมส่วนตัวนะผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องปรับฐานลงสักวันหนึ่งนะครับแต่จะเป็นช่วงที่แบบว่าคนไม่ short กันแล้วอ่ะเออไม่ short แล้วพอแล้วยอมแพ้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะลงจริงเพื่อปรับฐานให้เข้าสู่ความสมดุลก็ได้แต่วันนั้นเป็นเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบนะครับซึ่งคุณฟังคลิปนี้แล้วได้เห็นว่าอย่างไงได้รับความรู้อะไรบ้างเนี่ยมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับแล้วคุณยังเชื่อมั่นในเทสลาอยู่ไหมหรือว่าคุณจะเชื่อมั่นในดรเบอร์รี่ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะครับนี่ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะอย่าลืมแบ่งปันคลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะครับนะคะอยากติดต่ออยากติดตามความรู้วงในไอเดียลึกๆหรือว่าบทวิเคราะห์ดังๆดีๆเนี่ยนะครับก็กดสมัครห้องเรียนวงในได้นะครับด้วยราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับมีความรู้อัดแน่นกว่าสิบคลิปต่ออาทิตย์แล้วก็มีไลฟ์มีเก็บบันทึกย้อนหลังอะไรให้ครบหมดแน่นอนครับขอบคุณที่มาเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.